ครึ่งทางปะ หก
โอเคขยาย อีกทีหนึ่งเข้า ถึงไหม energy คราวนี้ส่งข้ามห้องไปเลยไปไปที่ผนังอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ไม่ต้องเสียงดังขึ้นนะแค่รู้สึกว่าไปแล้วกัน
E I O U กันต่อเลยครับ
ก็คือทุกคน ทุกคนพยายามจุดมุ่งหมายคือไปแตะเขา ก็คือว่าพยายามที่จะต้องขยับให้น้อยให้น้อยและมองไม่เห็นเพราะที่ว่าถ้าเขาหันมาปุ๊บเนี่ยแล้วเขาเห็นใครขยับเนี่ยคนนั้นก็คือต้องไปเริ่มใหม่ ทุกคนก็คือต้องต้องแบบต้องนิ่งเมื่อเขาจะหันมา
หันมาคือเขาต้องพูดอะไร
เขาไม่พูดอะไรทั้งสิ้นเขาจะไม่พูดอะไรทั้งสิ้นเลยเขาจะจะหันเมื่อไหร่เออก็คือเราต้องเราต้องเหมือนกับว่าต้องตั้งสติตลอดเวลา
ก็ได้ แล้วแต่เขาจะหันตอนไหน
ใช่พอเขาหันปุ๊บเราต้องนิ่งที่สุดเพราะว่าถ้าเขาจับได้ว่าเราขยับเนี่ย
คือเราต้องเข้าไปให้ใกล้ตัวเขา
ใช่คือจุดมุ่งหมายเนี่ยก็คือว่า
ไปแตะ
ต้องไปแตะเขา
อ๋อ
ส่วนคนคนที่แตะได้เนี่ยก็คือจะมาเป็นมาเป็นแทนก็ ออกปะ
กลับไปถึงนี้เลย
ยิ้มก็ไม่ได้นะถ้าเกิดเห็นว่ายิ้มอะไรเงี้ยเห็นว่าเห็นว่ากับเปลี่ยนหน้าอะไรเงี้ยทุกอย่างที่เป็นการเคลื่อนไหวได้หมด
พี่ พี่หงไม่ไปไหนเลย
เออซาร่าใช่แล้วใครรู้เรียกชื่อเราขึ้นมาเราแปะนี่ปุ๊บนี่เสียแต้มเลยทั้งที่ตัวเองเป็นแมวอยู่ใช่ไหมนั้นมันมันมีแท็กติกในการที่จะช่วยเพื่อนหรือว่าในการที่จะเอาหนีได้อะไรเงี้ย
แต่สองครั้งแล้วเท่านั้น
ก็
ที่ก็
อ่าโดนน้องน้องมิ้น ช่วยเอาก็เป็นต่อสิ
อ้าว
เอาเสียแต้ม
เอา
ชื่อแล้วว่า
เรียกชื่อคนอื่นเลย
พี่ตุ้ยเป็นแล้ว ไป
และกิจกรรมสุดท้ายคือให้น้องๆนักล่าฝันแสดงอารมณ์ตามเรื่อง เทคนิคการแสดงจนความรู้เต็มเอียดถึงเวลาเบรกทานอาหารมื้อเที่ยงกันแล้วนะครับเจ็ดนักล่าฝันเลยมาเมาส์กันถึงเรื่องของหนังซะเลยครับ
ตัวเวรกรรมมันก็จะแต่งตัวแบบเป็นตัวชุดกีฬาเออแล้วเป็นสีต่างๆ สมมติสมมติต้าเป็นเวรกรรมของตุ้ยอย่างเงี้ยต้าก็จะแต่งชุดกีฬาเป็นชุดรูดซิปกางเกงวอร์ม
สีม่วง
สีแดงสีไหนสักสีหนึ่งไปเลย แล้วต้าก็จะจะคอยติดตามตุ้ยทุกวันอ่ะคือเช้ามาตื่นเช้ามาปุ๊บวันนี้คุณรับเวรกรรมยังครับอะไรเงี้ยผมก็หวดทั้งต่อยทั้งเตะอะไรเงี้ยต้าก็จะต้าก็จะต่อยตุ้ยอะไรเงี้ยเออแล้วพอถ้าเป็นคนอื่นคนอื่นเป็นมันสมมติก็เป็นเวรกรรมอะไร ซาร่าก็เป็นเป็นก็ก็แต่งชุดเวรกรรมมาก็มาเป็นเวรกรรมให้ซาร่า ก็จะจัดวันละดอกสองดอกเตะต่อยวิ่งไล่ถีบอะไรเงี้ย จริงๆเลยจริง
พี่ก้าว
หนังเหมือนว่าเขาพยายามสื่อให้เห็นชัดๆอะว่าแบบว่า เนี่ยกรรมกรรมไอ้ที่กระโดดถีบอะไรเงี้ยเออมันมีจริง
ที่จะวัดว่ามีไข้ก่อนที่จะมีไอ้ตัวประหลอดมาอมเนี่ย เรารู้ได้ไง
ขั้นเนื้อขั้นตัว
รู้สึกไม่สบาย ตัวเราเองหนึ่งกับอีกอันหนึ่งคือ คนอื่นคนอื่นมาวัดเรา แต่เครียดนี่มันมี เทอร์โมมิเตอร์ไปใส่ปากไหม
ไม่มี
ไม่มี
หนุ่มตุ้ยกลายเป็นอาจารย์จำเป็นไปซะแล้ว โดยมีลูกศิษย์อย่างนายโด่งครับ
เอ้ย เอ้ยให้มันมีเสียงออกมาเลยไม่ใช่แบบใจ เอ้ยใจใจเอ้ยใจเอ้ยใจ ใจขึ้นไปที่สุดใจ เอ้ยใจไม่รู้เป็นไงอยากไปแต่บ้านพรพร พี่อยากไปนอนที่บ้านของพรทุกทุกคืนทุกคืนใช่ป่ะ แม้นได้กอดเนื้ออุ่น ถ้ามีบุญได้แอม จะหอมทำไมต้องวงอ่ะ จะหอมสองแก้ม ทุกคืนทุกคืน
ทุกคืน
ทุกคืนทุกคืนลากลากทั้งนั้นเลยโด่งลากสองเสียงลาก
พี่จะปลนนิบัติยอมเป็นทาสรักเจ้า
ทุกคำทุกเช้าจะช่วยหุงข้าวพาฟืน
กิจกรรมตลกบำบัดยังไม่จบง่ายๆนะครับ พอมีสัญญาณได้เวลาตลกอีกแล้วสิ น้องๆนักล่าฝันจึงรวมตัวกันเล่นตลกให้ dance trainer ดูครับ
ได้เวลาตลกแล้วสิ ได้เวลาตลกแล้วสิได้เวลาตลกแล้วสิ ได้เวลาตลกแล้วสิได้เวลาตลกแล้วสิ ได้เวลาตลกแล้วสิได้เวลาตลกแล้วสิ
ครับสวัสดีครับ แล้ววันนี้เรารวมคณะนะครับวันนี้เราคณะ อะไรบ้างครับชาชาแล้วก็แล้วก็
ชวนยั่ว
ครับวันนี้เรามีเรื่องราวอย่างดีมารวมคณะให้ครูแดนซ์ดูนะครับผมแล้วมีความยินดีมากที่จะมอบเสียงหัวเราะขอเชิญท่านเขียนผู้ไปแก่ความแขก เกียรติ วีคนี้เรามีมีได้รับโจทย์เพลงเป็นเพลงลูกทุ่งใช่ไหมครับพี่ต้า
ใช่ครับเพลงลูกทุ่ง
วีคนี้พี่ต้าได้เพลงอะไรนะฮะ
สาวอังคารกั้งโกกครับ
เฮ้ย สัน เออผมส่วนผมผมผมได้เพลงอะไรนะ สัญญาคุณากร
ไม่ใช่
สัญญา
สัญญา
สัญญาสัญญา สัญญาเมื่อสายัน
เฮ้ยถูกแล้ว ทั้งหมดแถวตรง
เตรียมตัวเคารพธงชาติตรงตรงตรงได้อีกตรง
เอาไหมครับคุณครูครับรับเลยครับเป็นภาษาไทยครับ
สอง
สาม
สี่
ห้า
เออภาษาอังกฤษครับภาษาอังกฤษ
วัน
เดือน
ปี
ไม่ได้สดเหมือนกัน ก่อนที่จะเดินทางมาเรียนบ้านอยู่แถวไหนครับบอย
บ้านผมอยู่ซอยชัยโยครับ
แล้ว
วันนั้นผมตื่นเช้าไปซื้อโกโก้ที่ร้านอาโก แล้วเดินผ่านแม่น้ำเจอปลากระโห้ครับครูกลับไปบ้านไปกินยำยำจัมโบ้
เออ
เด็กข้างบ้านร้องไห้โฮโฮมันชื่อไอโอพ่อมันตัวโตโต
แล้วแม่มันล่ะ
แม่มันขี้โม้ครับ แล้วผมกลับบ้านเอ้ยผมไม่ได้กลับบ้านพอแม่มันขี้โม้เสร็จผมก็ย้ายบ้านไปอยู่ข้างร้านอาโกที่ขายโกโก้ ครับ
จบยัง
อยู่ที่
จบยังพี่จบยังจบยัง
จบแล้ว
ชัยโย
แล้วคลาส dance ก็เริ่มต้นขึ้นอย่างเอาจริงเอาจังโดยการ blocking เพลงรวมกันก่อน
Six five six seven and a one two three four ช้าช้าเจ็ดแปดหนึ่งสองโยกโยกสามสี่โยกโยกหนึ่งสองโยกโยกห้าหกเจ็ดแปดมองสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
และคนสุดท้ายก็คือตุ้ย วี สิบสอง
เจ้าแปลไป หัวใจเหมือนถูกลืมแทบล้มทั้งยืนซื่นอกตรง
เฮ้ยตรงนี้ร้องติดกันเลยเหรอแทบล้มทั้งยื
นซื่นอก
เออมันฟังมันแทบล้มทั้งยืนซื่นอกตรง
แทบล้ม
ติดกันหมดเลย
ทั้งยืนซื่นอกตรง
ยืนซื่นเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย
แทบล้มทั้งยืนสะอื้นอกตรง
คือมันต้องยืนสะอื้นยืนปิดนะหนู
ยืน
เออ
สะอื้น
ยืนสะอื้นคือยังไงก็ต้องปิดนอนหนูอะ
อกสะอื้น อกตรม
คือปิดนอนหนูก่อนแล้วค่อยเอื้อนมันมันเอื้อนมันมันอื้อหึงหึง
แทบล้มทั้งยืนสะอื้นอกตรมอ๋อ
เออ นี่แหละ
ผมขึ้นจมูกครับมันจะได้
มันต้องปิดนอนหนู
ช่างเป็นครูที่ทุ่มเททั้งกายและใจให้กับศิษย์จริง ๆ ครับ
พอพอมันแบ่งบีทแล้วความหมายมันจะชัดขึ้น
ส่วนหนุ่มตุ้ยเมื่อร้องเสร็จครูขวัญบอกว่ายังไม่รีแลกซ์
เจ้าลืมรอยรัก ที่พี่สลักฝังรักให้จางชื่นเจ้าแปลไป หัวใจมันถูกปืนแทบล้มทั้งยืนซื่นอกตรง จากไรไปหาเงินตราชั่วชม วิมานพี่ลมลืมสัญญา เมื่อสา ยัน
ทำไมชอบเอามือไว้ตรงเนี้ย
มันนึกไม่นึกไม่ออกพยายามไป มันไปไปมันพยายามอินกับเพลงแล้วมันลืมตัวหมดเลยครับ
มัน body มันไม่ relax ไงมันก็เลยแบบ เพราะจริงแบบเจ้าอยู่แห่งไหนหัวใจเลื่อนลอยนี่คือหาเลยนะ หัวใจมันแช่งแบบคนเลื่อนลอยอยู่แห่งไหนมันแค่จะเป็นกู่กล้องอะว่า อยู่ไหนมาแล้วพี่จะทนไม่ไหวอยู่แล้วทำไมไม่กลับมามันมันมันเป็นเรียกร้องอย่างนั้นน่ะเมื่อเมื่อเจ้าอยู่แห่งเจ้าอยู่ในหัวใจเลื่อนลอยแล้วเนี่ย ไม่เห็นน่ะถึงจะทำให้แบบโอ้พี่บุญน้อย นึกออกปะระหว่างเล่นออกกับเล่นเข้าเพราะสงสารตัวเองพี่แสนจะบุญน้อยคอยมาแล้วทั้งคืน แล้วเมื่อมันเจ็บปวดอย่างเงี้ยถึงทำให้ร้องได้ว่า ในที่สุดเจ้าก็ลืมรอยรัก มันจะเป็นเหตุเป็นผลต่อเนื่องกันมันเป็นแบบส่งบอลส่งบอลส่งบอลต่อทีนี้ถ้าถ้าเราไม่ละเอียดตรงเนี้ย ตุ้ยจะร้องแบบเดียวกันหมดคือเจ้าอยู่ข้างในหัวใจเลื่อนลอยพี่บุญน้อยลงคอยทั้งคืนเจ้าลืมรอยรักคืออันเนี้ยขาดไม่งั้นไม่งั้นตุ้ยจะร้องด้วยหน้าเดียวคือคือตาเศร้าแล้วก็ อยู่แค่เนี้ย แต่จริงๆแล้วมันมันสามารถเรียกร้องว่าเธออยู่ไหนเลยเพราะเธอไม่มาอืมฉันน้อยเหลือเกิน ทำให้ฉันเชื่อในความจริงและตัดสินใจได้ว่า ตอนนี้คือตระหนักและเรียนรู้แล้วก็เลยแปลว่าในที่สุดเจ้าก็ลืมรอยรัก